เสียงห่าฝนเหรอ ไม่ใช่ หลอนไดอารี่ณป่าดิบชื้นที่แนบชิดกับเชิงเขา ที่นี่ยังคงอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั้งผืนป่า เป็นที่อยู่ให้บรรดาสรรพสัตว์ และให้ชาวบ้านแถบนี้ได้เข้ามาหาอยู่หากิน แต่ทว่าป่าแห่งนี้ มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าลับแลลึกลับซ่อนอยู่ ว่ากันว่า มันจะปรากฏให้เห็นเฉพาะคืนจันทร์เต็มดวงของทุกๆ10 ปี ในป่าลับแลนั้น มีสิงสาราสัตว์หายากและขุมสมบัติมากมายมหาศาล แต่ก็ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆเพราะมันเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายและภูตผีปีศาจ หลายชีวิตที่เข้าไป ก็ต้องตายอยู่ในนั้น มีส่วนน้อยที่จะได้กลับออกมา ถึงอย่างนั้น มันก็ยังเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนสอดแสวงหา เพื่อจะเข้าไปเอาสิ่งมีค่าภายใน เช่นเดียวกับพรานเดชและพรานเคียง สองพรานเฒ่าที่เป็นเพื่อนรักกันมานาน พอได้ยินตำนานป่าลับแล ก็พากันเดินทางมา โดยมีพรานยศพรานหนุ่มมือใหม่ ขอติดสอยห้อยตามมาด้วย อีกไกลไหมพรานเดินจนขาจะขาดแล้วเนี่ย ยังหนุ่มยังแน่นทำบนไปได้ ถ้าเองจะกลับข้าก็ไม่ว่าอะไรนะ เรื่องอะไรล่ะมาถึงขนาดนี้แล้ว หลังจากพักเหนื่อยกันได้ไม่นาน พรานเดชก็บอกให้เดินทางกันต่อ จนเมื่อพ้นเขตป่า พวกเขาก็มาโผล่ยังขอบผาสูงชัน ที่มีสะพานแขวนเก่าคร่ำครึ ทอดยาวเชื่อมไปยังอีกฝั่ง พรานเดชเป็นคนออกนำไปก่อน ตามด้วยพรานเขียงและพรานยศ พอลมพัดมาที สะพานก็แกว่งไกวอย่างน่าหวาดเสียว ทำเอาพรานยศต้องเกาะเชือกไว้แน่น ยืนขาสั่นพับๆเมื่อมองลงไปเบื้องล่าง ก็เห็นสายน้ำเชี่ยวกราก ทำเอาใจหล่นไปถึงตาตุ่ม แต่ก็ต้องฝืนเดินต่อจนข้ามมาได้สำเร็จ สามพรานเดินเท้ากันมานานหลายชั่วโมง จนแสงตะวันคล้อยต่ำลงทุกที จนเมื่อมาถึงหน้าต้นไม้ใหญ่สองต้น ที่ยืนต้นตาย แผ่กิ่งก้านสานกันราวกับซุ้มประตู นี่เหรอทางเข้าป่าลับแล แล้วรออะไรล่ะพรานทำไมไม่เข้าไปกันล่ะ พวกเราต้องรอเวลาให้ป่าลับแลเปิดก่อน พวกเขารอกันอยู่นาน แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนพรานเดชคิดว่าพวกเขาคงจะเสียเที่ยวแล้ว ดูนั่น พรานยศชี้ไปเบื้องหน้า เมื่อเห็นแสงกระพริบเป็นจังหวะจากฝูงหิ่งห้อย ลอยตามกันเป็นขบวนอย่างประหลาด สามพรานมองหน้ากัน ก่อนจะหยิบท่อนฟืนติดไฟแล้วตามเข้าไปทันที พวกเขาเดินฝ่าหมอกหนาจนแทบมองอะไรไม่เห็น จนเมื่อผ่านพ้นออกมา พื้นป่าที่ปกคลุมด้วยความมืดนั้น บัดนี้ เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับของฝูงหิ่งห้อย ราวกับเป็นแสงสว่างให้ป่าแห่งนี้ เสียงสวบซาบดังขึ้น พอมองไป ก็เห็นละมั่งฝูงหนึ่ง ทำเอาสามพรานแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ที่เห็นสัตว์หายากเช่นนี้ พรานเดชคิดว่า หากไม่ได้สมบัติตามที่หวัง ก็ขอล่าสัตว์ไปสักตัวสองตัว เท่านี้ก็คุ้มแล้ว ไปไหนต่อไอเดช จากที่ข้าได้ยินมา พวกเราต้องเดินไปทางทิศตะวันตก แล้วจะเจอถ้ำ ในนั้นมีทองซ่อนอยู่ ไปเลยเหรอพราน ตอนนี้มันมืดแล้วนะ พวกเรามีเวลาในป่าลับแลแค่ก่อนฟ้าสาง ไม่ไปตอนนี้จะไปตอนไหนวะ สิ้นคำ พรานเดชก็ไม่รอช้า รีบออกเดินนำทันที ผ่านไปได้ไม่นาน พรานเดชก็เห็นแสงรำไรจากไกลๆ พอเข้าใกล้ ก็พบว่าเป็นชายแก่กับหญิงชรา ยืนถือตะเกียง ใส่ชุดเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไป จะไปไหนกัน อย่าสนใจ ชายแก่ร้องถาม แต่พรานเดชก็บอกให้อีกสองคนทำเป็นไม่ได้ยินแล้วให้เดินผ่านไป พวกฉันกำลังจะไปถ้ำ ถ้าไปถึงแล้วก็อย่าให้ความโลภมันบังตา เอาเท่าที่เขาให้ก็พอ จำไว้นะ พรานยศไม่ค่อยเข้าใจนัก ก่อนเขาจะได้ยินเสียงพรานเดชตะโกนเรียกจึงรีบวิ่งไป แต่ด้วยความสงสัย เขาจึงหันกลับไปมองอีกครั้ง ก็พบว่าทั้งสองได้อันตรธานหายไปแล้ว เมื่อกี้ใครเหรอพราน คงเป็นชาวลับแล เอ็งไปพูดอะไร พรานยศเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้า ซึ่งพรานเฒ่าทั้งสองก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ พอผ่านมาได้สักระยะ จากที่เงียบๆสามพรานก็ได้ยินเสียงซ่าๆดังไล่หลังมา เสียงหาฝนเหรอ ไม่ใช่ ทันใดนั้น ตะขาบยักษ์ตัวสีแดงฉานก็โผล่มา มันยกตัวสูงเกือบเท่าต้นไม้ สามพรานไม่รอช้า รีบชักปืนขึ้นยิงเสียงดังสนั่นลั่นป่า จนมันยอมถอยไป เมื่อกี้ตะขาบใช่ไหม ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้น มันคือตะบองพรำ ระวังไว้มันยังอยู่ เสียงขานับร้อยที่กำลังเคลื่อนไหว ราวกับเสียงห่าฝน ดังวนอยู่รอบตัว ก่อนที่มันจะค่อยๆเงียบลง เมื่อเห็นว่ามันไปแล้ว ทั้งสามก็รีบเร่งฝีเท้าโดยเร็ว จนในที่สุดก็มาถึงถ้ำกลางป่า สามพรานเดินฝ่าความมืดเข้ามา ก่อนจะเห็นแสงรำไรเบื้องหน้า ทันทีที่มาถึงโถงด้านใน พรานเดชที่เห็นเป็นคนแรก ก็ถึงกับตะลึงกับสมบัติมากมายราวกับบ่อเงินบ่อทอง สะท้อนแสงจันทร์วิบวับ จนแทบไม่อยากเชื่อสายตา รวยแล้วเรารวยแล้วไอเดช พรานเคียงตาลุกวาว วิ่งหน้าตั้งเข้าไป แกโกยแก้วแหวนเงินทองใส่ในย่าม พร้อมกับหัวเราะชอบใจ ด้านพรานเดชก็ไม่รีรอ รีบตามไปทันที ยืนอยู่ทำไมล่ะไอ้ยศรีบมาเอาสิ พรานยศมองสองพรานเฒ่า ก็นึกถึงคำพูดของชายชราที่บอกกับตนเอาไว้ แต่ยังไม่ทันได้หยิบ สายตาของพรานยศก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมาจากกองทอง จึงลองเอาเท้าเขี่ยดู กะโหลกคน พรานหนุ่มร้องเสียงหลง ทันใดนั้น เสียงคำรามก็ดังออกมาจากภายในถ้ำ พร้อมกลิ่นสาบลอยมาแต่จมูก เงาดำตะคุ่มตะคุ่ม ค่อยๆย่างกายปรากฏตัวออกมา มันคือเสือลายพาดกลอน สีแดงพาดลายดำ เขี้ยวเล็บของมันนั้นเป็นสีดำ น่ากลัวผิดจากเสือทั่วไป มันตวัดสายตาไปหาพรานเขียงที่อยู่ใกล้ที่สุด ก่อนจะกระโจนเข้าใส่ ฝังเขี้ยวคมกริบ จนพรานเฒ่าร้องดังระงม พรานยศชักปืนขึ้นยิง แต่มันกลับไม่เป็นอะไรเลย พรานเดชที่เห็นเพื่อนรักตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เกิดกลัว จึงตัดสินใจหอบทองวิ่งหนีออกจากถ้ำไป เมื่อพรานหนุ่มเห็นว่าตนทำอะไรไม่ได้แล้ว จึงตัดสินใจวิ่งหนีตามพรานเดชไปอีกคน ทั้งสองหนีมาได้ไกลพอสมควร ก่อนจะมานั่งหอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พรานเดชสังเกตเห็นว่าตอนนี้ใกล้รุ่งสางแล้ว จึงบอกให้พรานยศรีบออกจากที่นี่ แต่ทว่ายังไม่ทันได้ขยับสักก้าว เสียงขู่ฟ่อที่ดังอยู่บนหัว ก็ทำเอาสองพรานถึงกับมองหน้ากัน พอแงนมองขึ้นไป ก็เห็นงูตัวใหญ่เกล็ดสีดำเมี่ยม มันค่อยๆเลื้อยลงมา จ้องหน้าพรานทั้งสองด้วยในตาสีเหลืองกลมโต พรานยศกำลังจะถอยหนี แต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เสียงขู่คำรามที่ดังมาจากด้านหลัง ทำให้พรานหนุ่ม ค่อยๆหันไปเผชิญหน้ากับเสือร้ายที่ไล่ตามมา นับสามแล้วเอ็งโดดหลบเลยนะ โดด สองพรานหลบอย่างรวดเร็ว ทำให้สัตว์ร้ายเข้าห้ำหั่นกันเอง พอได้จังหวะ พวกเขาก็รีบวิ่งสุดชีวิต แสงตะวันที่ใกล้โผล่พ้นขอบฟ้า เป็นสัญญาณให้รีบออกจากป่าลับแลนี้โดยเร็ว เพราะหากไม่ทัน ก็อาจจะติดอยู่ณที่แห่งนี้ชั่วนิรันดร์ พรานเดชที่วิ่งแบกทองมาเต็มย่าม อยู่ๆย่ามของแกก็ขาดออก ทำให้สมบัติร่วงกระจายเต็มพื้น เดี๋ยวไอ้ยศ ช่วยข้าก่อน พรานยศหันมาก็เห็นพรานเดช กำลังก้มเก็บทองตามพื้นอย่างร้อนรน พรานหนุ่มกำลังจะเข้าไปช่วย แต่ทันใดนั้น ตะขาบยักษ์ก็โผล่มา มันม้วนพันร่างของพรานเดช ก่อนจะฝังเขี้ยวพิษลงไป แล้วกัดกินร่างของพรานเฒ่าทั้งเป็น ถ้าไปถึงแล้วก็อย่าให้ความโลภมันบังตา เอาเท่าที่เขาให้ก็พอ ข้าถือว่านี่เป็นของข้านะ พรานยศเก็บเหรียญทองนาน ก่อนจะหันหลังวิ่งออกจากป่า ให้ทันแสงอาทิตย์ที่กำลังไล่หลังใกล้เข้ามาทุกที และในวินาทีสุดท้าย พรานหนุ่มก็ออกจากป่าลับแลมาได้ทันเวลากับที่พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้ง ป่าลับแลที่เห็นเมื่อครู่ก็ได้อันตรธานหายไปแล้ว พรานยศมองเหรียญทองในมือ มันคือหลักฐาน ว่าเขาได้เข้าไปเยือนป่าลับแลแห่งนี้มาแล้ว และหลังจากนี้ เรื่องราวของสามพรานก็จะถูกเล่าต่อไปชั่วลูกชั่วหลานผ่านพรานยศ พรานหนุ่มที่รอดออกจากป่าลับแลมาได้เพียงคนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง สามพรานล่าสมบัติ ป่าลับแลมรณะ สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามา Comment ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุก Comment เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ